บ้านเลย เหมือนได้ยินเสียงใครเดินมาเนาะ
เสียงเจ๊จุกจ้ะ
โอ้ยพี่สาวเรา
ใช่ใช่ใช่
เธอก็รู้จักเนาะ
ใช่จ้ะรู้จักดีเลยล่ะจ้ะ
โอ้ดีมากเลยเนี่ย นี่ ดีใจมากเลยที่พระ จุนเจือให้น้องหนูสองคนกับพี่สาวหนูได้รู้จัก ความเป็นจริงที่อยู่กันเช่นนี้ บ้านเจ๊ดีนะน้อง
จ้ะนะ
จุนเจือ ครอบครัวชาวบ้านมากเลย เพราะบ้านเราขายของไง
จ้ะ
แม่นี่แหละโอ้ย เป็น ตัวพิการหมดเลย
ฮะ
ดูแลรักษาบ้านหมด ขายของเยอะ
พอดีเมื่อกี้นี้หนูได้ยินเสียงน้าร้องเพลงไง
เหรอ
ใช่หนูก็เลยเดินมาดูว่าเอ๊ะ
โอ้ดีแล้ว
น้าร้องเพลงอะไรเนี่ย
โอ้ยเจ๊ยินดีกับเธอนะ
อ๋อ
จะ สวดอวยพระพรให้เยอะเธอเยอะ
แล้วพอหนูเห็นเจร้องเพลงใช่ไหมหนูก็เดินมานั่งใกล้ๆเจ
เออ เออ
เออแล้วหนูก็บอกว่าเจ๊หนูขอร้องเพลงด้วยได้ไหมเจ๊ก็หยุดร้องเลยหนูอยากฟังเจ๊ร้องเพลงอีกอะจ้ะ
<laughs> บ้านเราสง่างามไง
เจ๊
เป็นคริสตังหมด
ใช่ใช่
ใหญ่โตมากเลยบ้านน่ะ เพลงเพราะนะ
จ้ะน้าร้องตามสบายเลยจ้ะ
เธอก็ร้องเถอะ
หนูจะร้องหนูก็เกรงใจน้าเนี่ย
ร้องไปเลยไม่เป็นไร
หนูอยากฟังเสียงน้ามากกว่านะเนี่ย
<laughs> เธอนั่นแหละ เนี่ยพระดลใจให้เราสองคนเจอกันนะ
ใช่ใช่
สง่างามทั้งคู่
แต่หนูอะอยากฟังเสียงเจร้องเพลงเมื่อกี้เจร้องเสียงเพราะมากเลยนะใช่
<laughs> เหรอเธอได้ยินเจ๊ร้องเหรอ
โอ้ได้ยินชัดเลยเจ
โอ้ยเธอสง่างาม
หนูว่าหนูจะเดินมาให้เจ๊สอนร้องเนี่ย
<laughs>
ว่าทำไมร้องเสียงเพราะจังเลย
เพราะบ้านเราอะดีมากเลย
อืม
ขายของเต็มบ้านเลย
จ้า
ใต้ถุนบ้านเลี้ยงหมูเยอะเลย
อืม
บ้านเราตระกูลดีไง
อืม
เจ๊จุกเย็บเสื้อผ้าเยอะ
จ้า เตเลดา เห็นไหมหนูร้องเพราะไหม
<laughs> เสียงเพราะเลย <laughs> เนี่ยพระยินดีกับเรานะ
จ้านะ
เนี่ย ปวดเราสองคนเลยเนี่ย เจ๊ก็จะสวดให้น้องเยอะๆเลย เจ๊ไปวัดคริสตังอะ
เมื่อกี้หนูก็ลืมตัวไงหนูได้ยินเสียงน้าร้องเพลงแทนที่จะเก็บบรรยากาศเอาไว้นั่งฟังเฉยเลย
ประจำ เหรอ เพราะว่าเหรอ
ใช่
นี่แหละพระดลจิตใจละ ยินดีให้เจอดีต่อกันน่ะ
จ้า
เจ๊ก็ไปวัดเป็นประจำเลย
ใช่
เพราะว่าทุกวัน อาทิตย์มีวัดนะโหยสวดภาวนา อย่างดีเลิศเลยนะที่วัดเนี่ย
เจ๊ศรัทธามากเลยเนาะ
เธอก็ดีเนี่ยพูดจาดีกับเจ๊หมด เจ๊ยินดีนะ
จ้า
จะสวดให้เธอเยอะ
ขอบคุณเจ๊มากนะ
ๆ ไม่เป็นไร จริงนะเธอก็จะได้ดีทุกอย่าง
เพลงนี้เพราะจังเลย ขอได้ยินเสียงด้วยได้ไหมจ๊ะ
<laughs> นี่แหละก็ร้องตามเขานี่แหละ
สมัครสมาน
เสียงเขาเพราะทุกคนนะเนาะ
ใช่จ้ะ
บ้านเจ๊ก็ขายของเยอะเลย
จ้า
เธอเห็นใช่ไหม
เห็นจ้ะเห็นชัดๆเลย
ดีแล้วล่ะ เนี่ยพระจุนเจือแล้วเนี่ยเนาะ
จ้า
ให้เธอเห็นให้ได้รู้ความจริงหมด บ้านเราตระกูลดี เสียงเธอดี
จริงไหมเจ๊
<laughs> เนี่ยพอเปลี่ยนเสียงแล้วก็โอ้ยเสียงดีมาก ใครอย่ามาว่าเธอนะเธอดีเลิศอยู่แล้ว
โอ้ ย โอ้ยอย่าให้ใครมาว่าหนูนะเจ๊
ใช่จะโดนจิตใจให้
จ้าเจ๊ปกป้องหนูด้วยนะ
จะสวดให้
โอ้ขอบคุณมากเลยจ้า
แม้คนเสียงก็นะ
เนาะเสียงเพราะเนาะ
โอเค
หนูก็รอฟังเจ๊ร้องเพลงอยู่เนี่ย
เหรอ
คนอยากฟังเจ๊ร้องเพลงเยอะแยะเลยจ้ะ
เหรอ
ใช่เขาบอกเจ๊เสียงเพราะอ่ะนึกว่านักร้องเนี่ย
เหรอ ก็อยู่บ้านก็ร้องกันนะพี่โน่เป็นตำรวจ
อ๋อ อืม
พี่ชายอ่ะ เสียงเธอก็ดี ดีเลิศ
เจ๊ร้องให้หนูฟังบ้างสิจ๊ะ
เสียงใครเดินน่ะ
ไม่มีจ้ะ เจ๊อย่าพูดอย่างนี้สิเราอยู่กันสองคนนะ
มือ <laughs> เหมือนได้ยินเสียงเดินผ่านไปนะ
ไม่มีมีแต่เสียงฟ้าร้องนะเจ๊
นี่ไง
โอ้เมื่อกี้อันนี้เสียงเจ๊จุกเขาไม่ได้เดินเขานั่งทำปลาส้มอยู่ข้างนอก
เหรอ
ใช่จ้ะ
นี่คือบ้านเจ๊เหรอ
ใช่จ้ะ
เธอ ได้เห็นอะไรที่ดีเลิศในบ้าน
จ้า
เพราะว่าชีวิตบ้านเจ๊เป็นคริสตังคาทอลิกไง
ใช่หนูก็เป็นคริสตังคาทอลิก
ดี นี่แหละ เจ๊เห็นแล้วเจ๊ก็ดีใจนะ
จ้า
ไปวัดกันเป็นประจำอ่ะ
จ้า เจ๊สอนหนูร้องเพลงหน่อยได้ไหมจ๊ะ
<laughs> ก็ร้องเพลงต้องตามกันเนี่ย
ต้องทำเสียงยังไงอะ
เสียงตามเขาได้เลย
เสียงหนูไม่เพราะเหมือนเขาอะสิทำยังไงดี
<laughs>
เวลาร้องต้องออกเสียงดังๆนะ อืม
พระก็โดนจิตใจนะ
โอเค หนูอยากเป็นนักร้องบ้างอะจ้ะ
กันใช่อะสิ นี่แหละถึงให้มาอยู่รวมกันนะ
อ๋อโอเค
เสียงฝนจะตกเลยเนาะ
จ้านะเสียงฟ้ามันร้องดังไปหน่อย รอฟังเจ๊ร้องเพลงเนี่ยฟ้าก็ร้องอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวเจ๊ขึ้นบ้านใครล่ะ
ขึ้นบ้านไหนอะจ๊ะ
เนี่ยแหละมีที่ไหนอะ
บ้านหนูมีชั้นเดียวจ้ะนะ
เหรอ
ใช่
ขึ้นบ้านเธอนะ
อืม เดี๋ยวเราฟังเพลงกันก่อน
จ้ะ เนี่ยเพลงเพราะมากเลยเนาะ เนี่ยพระดลใจเรานะ
จ้ะนะ เราชอบใจทั้งพ้อง
เสียงใครมาเนาะ
หูเจ๊หูดีมากเลย
ใครเสียงใคร
ฮะ
เสียงใคร
เสียงตัวแสบแถวเนี้ยจ้ะ มีตัวแสบอยู่คนนึง
ใคร
ฮะ
ใคร
เด็กแถวเนี้ยจ้ะ
<laughs> เพลงเพราะมากเลย
จ้ะหนูก็จะฟังเสียงเจ๊ร้องอ่ะเจ๊ก็ร้องเพราะแบบนี้เลยอ่ะ
<laughs> เคยได้ยินเหรอ
โอ้โหได้ยินบ่อยเลยเจ๊ร้องเพราะจริง
<laughs>
เจ๊ไม่สอนหนูจริงๆหรอ
นี่เสียงเหมือนพี่สาวเราเลย
ใช่จ้ะโอ้โหเขาอยู่ข้างนอกได้ยินอีกหูดีมากเลยเจ๊
เจ๊จุก เนี่ย
อืม
เสียงเจ๊จุก
ใช่ใช่ใช่
มีไหมพระดลใจเราก็นะ
จ้าโอเคเจ๊ถ้าเจ๊ยังไม่ร้องเพลงเดี๋ยวหนูขออนุญาตไปดูเจ๊จุกก่อนนะจ๊ะ
โอเค
โอเค แล้วยังไงเดี๋ยวจะมาแอบซุ่มฟังเจ๊ร้องเพลงอีกนะ
<laughs> ต้องกระเดินเข้ามาสิ
โอเคขอบคุณมากเลยนะจ๊ะเจ๊
ไม่เป็นไร
จ้าสวัสดีจ้า
เนี่ยพระยินดีเราอ่ะ
โอเคสวัสดีนะเจ๊นะ
ให้เจอกันอย่างรุ่งเรือง